คาถาพระฉิมพี คุณแม่บุญเรือน โตงบุญเติม เรียกเงิน เรียกทรัพย์ และโชคลาภ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ สวดหกจบ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ สวดสิบห้าจบ สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร สวดแปดจบ สำหรับคนที่เกิดวันพุธ สวดสิบเจ็ดจบ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สวดสิบเก้าจบ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ สวดยี่สิบเอ็ดจบ และสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ สวดสิบจบ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลี จะมหาเถโล สุวรรณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พาพังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหูชนา ภวันตุเม
อุณาโลมโอมเพียง